มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปในบ่ายของวันนี้ครับก็ยังคงเป็นเรื่องราวของโควิด -19 นะครับล่าสุดนี้ทางด้านโฆษกของสบคเองก็ได้ออกมาแถลงการนายแพทย์ทวีสินนะครับว่าตอนนี้เมืองไทยเราจะมีการปรับสีใหม่แล้วนะครับ
ครับ
ว่าแต่ละสีนี้จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับเราไปติดตามกันจากทางด้านไทยรัฐรายงานในเรื่องนี้ครับ
ครับ ไทยรัฐนะครับพาดหัวไว้ปรับพื้นที่โซนสีใหม่นะครับพร้อมมาตรการผ่อนคลายเริ่ม 21 มิถุนายนนี้นะครับ ทางสบคนะครับปรับพื้นที่โซนสีใหม่นะครับควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเหลือ 4 จังหวัดนะครับก็คือกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการนะครับพร้อมมาตรการผ่อนคลายนะครับก็เริ่ม 21 มิถุนายนนี้นะครับรอข้อกำหนดนะครับออกทางราชกิจจานุเบกษานะครับ โดยในวันนี้นะครับ 18 มิถุนายนนะครับนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินนะครับโฆษกสบคนะครับรายงานสถานการณ์โควิด -19 นะครับว่าในประเทศนะครับระบุว่าจากสถานการณ์นะครับจากการติดตามการแพร่ระบาดของโรคนะครับมีการปรับพื้นที่การระบาดนะครับก็คือ พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 4 จังหวัดนะครับก็คือกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการนะครับ และก็พื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับสูงสุด 11 จังหวัดนะครับมีฉะเชิงเทรานะครับชลบุรีตรังนครปฐมปัตตานีเพชรบุรีสงขลาสมุทรสาครสระบุรียะลาและนราธิวาสนะครับส่วนพื้นที่ควบคุม 9 จังหวัดนะครับพื้นที่ควบคุม9จังหวัดคือจันทบุรีนครศรีธรรมราชประจวบคีรีขันธ์พระนครศรีอยุธยา ระยองระนองนะครับราชบุรีสระแก้วสมุทรสงครามนะครับ ที่เหลือนะครับที่เหลืออีก53 จังหวัดนะครับคือพื้นที่เฝ้าระวังสูงนะครับหลังจากที่มีการปรับพื้นที่นะครับก็มีการปรับมาตรการผ่อนคลายลงไปด้วยนะครับโดยมีการรับฟังจากผู้ประกอบการและภาคประชาชนนะครับที่ต้องการทำงานเป็นกะหรือเป็นช่วงเวลานะครับซึ่งต้องสอดคล้องกับความเป็นอยู่ของประชาชนนะครับสิ่งที่จะมีความแตกต่างก็คือนะครับการจัดกิจกรรมในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับก็คือสีแดงเข้มนะครับห้ามจัดกิจกรรมที่มีคนมากกว่า50คนส่วนพื้นที่ควบคุมสูงสุดก็คือสีแดงนะครับห้ามจัดกิจกรรมที่มีคนมากกว่า100คนนะครับพื้นที่ควบคุมสีส้มนะครับห้ามจัดกิจกรรมที่มีคนมากกว่า150คนและพื้นที่เฝ้าระวังสูงก็คือสีเหลืองนะครับห้ามจัดกิจกรรมที่มีคนมากกว่า200คนนะครับในส่วนของร้านอาหารนะครับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสีแดงเข้มนะครับบริการในร้านได้นะครับกรณีมีเครื่องปรับอากาศนะครับให้นั่งได้ไม่เกิน 50% นะครับเปิดได้ไม่เกิน 23 นาฬิกานะครับและก็งดจำหน่ายเครื่องดื่มสุราในร้านนะครับส่วนพื้นที่ควบคุมสูงสุดก็คือสีแดงนะครับ บริโภคในร้านได้นะครับเปิดไม่เกิน 23 นาฬิกานะครับอันนี้ก็งดจำหน่ายสุราเช่นเดียวกันนะครับส่วนพื้นที่ควบคุมสีส้มนะครับ บริโภคในร้านได้ เปิดได้ตามปกตินะครับแต่ก็งดจำหน่ายสุราในร้านเช่นเดียวกันนะครับและพื้นที่เฝ้าระวังสูงก็คือสีเหลืองนะครับบริโภคในร้านได้เปิดได้ตามปกตินะครับส่วนศูนย์การค้านะครับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับสีแดงนะครับสีแดงเข้ม เปิดได้ไม่เกิน 21 นาฬิกานะครับส่วนพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงนะครับเปิด บริการได้ตามปกตินะครับพื้นที่ควบคุมสีส้มนะครับเปิดบริการได้ตามปกติและพื้นที่เฝ้าระวังสูงสีเหลืองนะครับก็เปิดได้ตามปกติเช่นเดียวกันนะครับส่วนทางด้านสถานศึกษานะครับพื้นที่ควบคุมสูงสุดนี้นะครับห้ามใช้อาคารสถานที่เพื่อจัดการเรียนการสอนนะครับจัดกิจกรรมการรวมตัวของคนจำนวนมากนะครับพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับให้ใช้อาคารสถานที่เพื่อจัดการเรียนการสอนจัดกิจกรรมการรวมตัวของคนจำนวนมากต้องผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับพื้นที่ควบคุมสีส้มนะครับให้ใช้อาคารสถานที่เพื่อจัดการเรียนการสอนกิจกรรมที่มีการรวมตัวของคนจำนวนมากตามมาตรการที่กำหนดนะครับส่วนพื้นที่ระวังสูงก็คือสีเหลืองนะครับให้ใช้อาคารสถานที่เพื่อจัดการเรียนการสอนกิจกรรมนะครับที่มีการรวมตัวของคนจำนวนมากตามมาตรการที่กำหนดนะครับส่วนสถานที่เล่นกีฬานะครับหรือว่าการแข่งขันกีฬานะครับพื้นที่ควบคุมสูงสุดนี้นะครับ ให้ปิดนะครับยกเว้นสถานที่กีฬากลางแจ้งนะครับอันนี้เปิดไม่เกิน 21 นาฬิกานะครับ การแข่งขันนะครับไม่มีผู้ชมนะครับพื้นที่สูงควบคุมสูงสุดก็คือสีแดงนะครับเปิดให้บริการตามปกติทุกประเภทไม่เกิน 21 นาฬิกานะครับจัดการแข่งขันโดยจำกัดผู้ชมนะครับพื้นที่สีส้มนะครับ เปิดบริการตามปกติทุกประเภทจัดการแข่งขันโดยจำกัดผู้ชมนะครับพื้นที่ระวังสูงก็คือสีเหลืองนะครับเปิดบริการตามปกตินะครับตามปกติทุกประเภทจัดการแข่งขันจำกัดจำนวนผู้ชมนะครับทางนี้นะครับทางสบคนะครับมีมติเห็นชอบให้และให้เริ่มผ่อนคลายได้ตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไปนะครับซึ่งจะมีข้อกำหนดออกมาทางราชกิจจานุเบกษาต่อไปนะครับ
ครับนั่นก็เป็นการประกาศล่าสุดแล้วว่ามีผลบังคับก็คือวันที่ 21 ก็คือวันจันทร์ในสัปดาห์หน้านี้นะครับ
ครับ
ทีนี้ก่อนหน้านี้วันสองวันที่ผ่านมานี้ท่านนายกเองก็ได้มีการออกแถลงข่าวนะแถลงการในช่วงตอนเย็น และก็ประกาศว่าจะเปิดประเทศภายในเวลา 120 วันครับ
อืม
จะเปิดประเทศแล้วนะครับ และก็ดูเหมือนว่าทางด้านมีทั้งคนหนุนมีทั้งคนค้านแต่ดูเหมือนว่าคนหนุนจะมากกว่าคนค้านนะครับโดยเฉพาะร้านค้านี่หนุนนโยบายของท่านนายกอย่างเต็มที่เลยเพราะว่าถ้าเปิดช้ากว่านี้นี่
ใช่ อือฮึ โอ
ร้านค้าก็จะตายเกลี้ยงเหมือนกันครับนะฮะ
้ ล้มละลายกันเลยล่ะครับ
ทางด้านผู้ประกอบจากทางด้านจากกรุงเทพธุรกิจเมื่อสักครู่นะครับเราไปที่ทางด้านมติชนครับ บอกว่าผู้ประกอบการร้านอาหารโคราชหนุนนายกนะครับแบบเรียกว่าชู จักรแร้นี่หนุนแบบสุดๆเลยครับขอให้นายกเปิดประเทศระบุร้านค้าจะตายกันหมดนะครับ
อือฮึ
ถ้าเกิดตายกันหมดนี่ที่น่าห่วงก็คือสัปเหร่อจะทำงานหนักทีนี้ครับอาจจะไม่มีที่เผาได้เพียงพอนะครับ โดยในวันนี้ครับนายจิรศักดิ์คาระวิวัฒนาครับประธานชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารจังหวัดนครราชสีมาครับได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกออกมาประกาศจะเปิดประเทศภายในเวลา120 วัน เพื่อให้เศรษฐกิจของประเทศไทยสามารถเดินต่อไปได้ท่ามกลางวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยทางด้านคุณจิรศักดิ์เองก็บอกว่าโดยส่วนตัวและคุณนพรก็เห็นควรด้วยนะกับประกาศการเปิดประเทศของท่านนายก เพราะว่าที่ผ่านมาในการระบาด3รอบนี้ทำให้ผู้ประกอบการร้านอาหารทั่วประเทศจะตายกันหมดแล้ว ตอนนี้ร้านค้าที่เปิดอยู่ก็เหมือนกับใส่ถังออกซิเจนช่วยหายใจรอวันจันทร์รักเธอไม่ใช่รอวันตายเท่านั้นเอง เนื่องจากว่าไม่มีลูกค้ามานั่งรับประทานอาหารโดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวหรือว่าเมืองใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครที่กำหนดให้ลูกค้ามานั่งรับประทานอาหารได้ไม่เกิน 25% เปิดร้านได้ก็ไม่คุ้มค่าใช้จ่ายนะครับอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่คุณชลทิศรายงานไปว่ามีสีแดงเข้มสูงสุดอย่างนี้ครับแบ่งสีใหม่นี้ครับ
ครับ
โดยทางด้านคุณจิรศักดิ์เองก็บอกว่าคุณลองกวาดสายตาดูสิเห็นไหมร้านค้าผมนี่ โต๊ะนะฮะโอ้โหมีแต่
ความว่างเปล่า
พลทหารนะฮะมีแต่พลทหารนั่งอยู่ครับอากาศนั่งอยู่ครับ คนนั่งอยู่3คน3คนนี่ก็เป็นญาติของผมด้วยครับ <laughs> มาเยี่ยม <laughs> ดูภายนอกสิดูภายนอกก็ว่างเปล่า
เออ
นะครับผม คุณจิรศักดิ์ก็ปาดน้ำตาไปแล้วครับบอกว่าทั้งนี้ตนเองก็เข้าใจนะว่าประชาชนหลายคนก็รู้สึกเป็นห่วงกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ตัวเลขยังสูงอยู่แต่ถ้าเผื่อรัฐบาลสามารถฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนได้ถึง50ล้านคนตามที่วางแผนไว้ก็น่าจะทำให้สถานการณ์นี้ผ่อนคลายได้เป็นอย่างมาก ในส่วนของชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารจังหวัดนครราชสีมาก็ได้มีการปรึกษาหารือกันครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการให้อยู่รอดในสถานการณ์เช่นนี้ซึ่งที่ผ่านมานี่รัฐบาลก็ได้มีการจัดโครงการจับคู่กู้เงินระหว่างธนาคารต่างๆกับผู้ประกอบการแต่ก็ปรากฏว่าการทำการกู้เงินนี่มันยากมาก
อืม
นะครับยากมาก เพราะว่าธนาคารเขาเองเขาก็ห่วงครับผมปล่อยเงินกู้แล้วไม่มีปัญญาส่งเขาเป็นหนี้ NPL ครับเขาก็ต้องเพิ่มทุนอีกเขาเองก็ต้องรักตัวเองเหมือนกันแต่นโยบายเองรัฐบาลเองก็บอกว่าให้ปล่อยเงินกู้ครับโอ้ยจะว่าจะไหน
อืม หาจั่งใด
ธนาคารเองก็ไม่ปล่อยเงินกู้ง่ายๆนะครับในสถานการณ์เช่นนี้ครับดังนั้นมันเป็นเพียงแค่การจัดฉากให้ดูดีเท่านั้นเองอย่าว่าให้ผมพูดดูเหมือนดูแคลนนะแต่ว่าพูดความจริงนะฮะความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายแต่ว่าคนที่พูดความจริงวันนี้จะตายอยู่แล้วนะครับ และในทางปฏิบัติจริงนี่ทำไม่ได้คุณนพรก็รู้นะครับใช่ไหมล่ะคุณนพรน่ะเห็นไหมเห็นพยักหน้าด้วย
อืมอืม
จึงอยากจะให้รัฐบาลได้มีเงินทุนสำรองเพื่อให้ผู้ประกอบการได้กู้ในอัตราที่ต่ำซึ่งจะเป็นการช่วยประคับประคองนะครับผู้ประกอบการร้านค้าอาหารให้เดินหน้าต่อไปได้ครับไปดูหน้าตาของคนที่ให้สัมภาษณ์สักนิดหนึ่งครับคนนี้แหละครับ นี่ประธานชมรมร้านอาหารของโคราชนะครับ คุณจิรศักดิ์นะครับ คุณจิรศักดิ์เองก็กล่าวทิ้งท้ายบอกว่าขณะเดียวกันก่อนเปิดประเทศก็ขอให้โฟกัสนะครับการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการด้วยเพราะว่าเขาเหล่านี้ต้องพบปะผู้คนมากมายหลายมากหน้าหลายตาอย่างเช่นพนักงานให้บริการเสิร์ฟอาหารพนักงานแคชเชียร์และก็กุ๊กนี่ครับในร้านอาหารนี้เป็นต้นเป็นดอกเป็นใบต่อไปนะครับแต่ปัจจุบันนี้การจัดสรรวัคซีนลงมานี่ไม่ถึงคนกลุ่มเหล่านี้ครับทำให้ไม่สอดคล้องกับนโยบายที่จะเปิดประเทศจึงขอฝากอีกครั้งหนึ่งนะผ่านรายการนพพรคุยข่าวนี่แหละฝากไปถึงรัฐบาลด้วยให้ช่วยพิจารณาเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับว่าแล้วก็พาไปชมบรรยากาศของร้านครับเบิ่งแต่ละคุณพรท่านโอ
สะอาดสะอ้านทีเดียว
้ เป็นระบบเป็นระเบียบมารถจอดก็บ่มีเลยว่างเปล่า
อืม
ความว่างเปล่า <laughs> ครับผม นะฮะดูสิฮะ มีแต่
อืมนะ
<laughs> ผลไม้ มีแต่โต๊ะเก้าอี้นะครับผมคนหายากมากครับ ว่างเปล่านี่ร้านอาหารนะ กู้เงินก็กู้ไม่ได้
อืม
ลูกค้าก็ไม่มี
จะเอายังไงดี
ถ้าเผื่อเปิดประเทศก็ยังพอมีความหวังอยู่บ้างเหมือนกันครับ
อือฮึ
แต่ว่าบางคนเขาก็เปลี่ยนนะ เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสก็ไปประกอบอาชีพอื่นครับ
ครับ แต่มันก็ไม่
ทั้งหมดนี้นะครับมันก็ เป็นการสะท้อนถึงคนที่วางแผนระบบของการวางแผนชีวิตนะครับ ว่าถ้าเผื่อคนที่วางแผนได้รอบคอบก็จะเอาตัวรอดได้ ผมว่าหลังจากโควิด -19 ไปนี้ฮะธุรกิจจะมีการปรับตัวครั้งใหญ่เหมือนกับวิกฤตที่เกิดขึ้นปี 2540 ต้มยำกุ้งครับ
ครับ
ธุรกิจก็มีการปรับตัวเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด
ความเอาตัวรอด
และก็ขณะเดียวกันธนาคารแห่งประเทศไทยก็ปรับตัวเองเช่นเดียวกัน พอเกิดวิกฤตมาทุกคนก็จะปรับตัวเอง ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันต่อไปนี้คือคนจะเริ่มต้องมีเงินสำรองครับแม้แต่ประชาชนเองก็ต้องมีเงินสำรองว่าถ้าเผื่อเรา เกิดวิกฤตตกงานมานี่จะต้องมีเงินสำรองเลี้ยงตัวเองครับเพราะว่ามีบทเรียนมาแล้วว่าไม่มีเงินสำรองก็คืออดตายครับ
อือฮึ
และก็หลายคนก็ตกงานมาก็กลับมาสู่ท้องไร่ท้องนา ทำเกษตรนะครับทีนี้บางคนนี่พอทำเกษตรแล้วก็ค้นพบว่าเอ๊ะอยู่เกษตรนี่ก็ดีเหมือนกันนะ ปรากฏว่าไม่กลับไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครกลายเป็นว่ากลับมาทำงานเกษตรดูเหมือนว่าจะสบายใจกว่านะครับ
อืม ใช่ ครับ
เมื่อวันก่อนนี้ก็คุยกับทางด้านคุณไพบูลย์จงสุวัฒน์โกเท่านะครับบอกว่าตอนนี้อุบลเราก็เจอปัญหา นั่นคือตอนนี้คือแรงงานต่างด้าวหายากเพราะว่าข้อห้ามนำเข้าแรงงานต่างด้าว
อืม ก็เดินทางไปมาไม่ได้แล้ว
เข้ามาในเมืองไทยเราเขาก็เลยใช้วิธีการคือดึงแรงงานคนไทยที่อยู่ต่างจังหวัดนี้ครับเข้าไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพอย่างเช่นโกเท่าบอกว่าเดี๋ยวนี้พนักงานของร้านเซเว่นถูกดึงตัวครับ
อืม
ดึงตัวไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพโดยให้ค่าตอบแทนจูงใจด้วยกันให้ค่าแรงที่สูงกว่า กลายเป็นว่าตอนนี้ คือไม่ใช่ว่าคนจะตกงานตอนนี้คือประกาศว่าเซเว่นเอง พนักงานไม่พอตอนนี้ครับไม่พอ ในขณะเดียวกันคนที่อยู่กรุงเทพเอง เขามองว่าถ้าเผื่อเกิดว่าไม่เลือกงานนี้น่าจะมีงานทำอยู่เพราะว่ามีหลายอาชีพที่
อืม
ขาดแคลนแรงงานต่างด้าวแต่ว่าคนไทยเราก็จะไม่ยอมทำงานบางประเภททีนี้ครับอย่างเช่นงานก่อสร้าง
ใช่ ครับ
งานต่างๆแบบนี้เราก็ไม่ยอมทำ ก็เลยต้องอย่างเช่นงานแม่บ้านงานแม่บ้านนี้เป็นงานที่คนมองข้ามนะฮะ จริงๆแล้วแม่บ้านนี้เป็นอาชีพที่ขาดแคลนช่วงแต่ก่อนนี้ผมเคยมีเขาเรียกว่าถ้าเผื่อภาษาบ้านเรานะเขาเรียกว่าคนใช้
อือฮึ
มาเลี้ยงลูกหลานมาทำความสะอาดบ้านมาซักเสื้อผ้าให้แต่ก่อนนี้เราเคยจ้างคนใช้นะครับแต่ว่าช่วงหลังมานี้คือหาคนใช้ไม่ได้ครับ
ครับ ไม่มีแล้วครับถ้ามีก็มีแต่ต่างชาติ
ไม่มีเลยครับ ครับ
แรงงานต่างด้าวทั้งนั้นครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าจริงๆแล้วนี่คือความต้องการแม่บ้านนี้สูงนะครับแต่ว่าไม่มีคนคือคนไทยไม่ยอมทำ
อือฮึ
ก็กลายเป็นว่าต้องไปจ้างคนต่างชาติก็คือเพื่อนบ้านเรานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นปัญหาคือไม่ใช่ว่าคนตกงานนะคือคนเลือกงาน ถ้าเผื่อไม่เลือกงานเหมือนสมัยก่อนนี่ครับปัญหานี้ก็จะไม่เกิดขึ้น
อืม
แม้แต่การดำนาเองก็เดี๋ยวนี้ไม่มีคนดำนา
ไม่มีแล้วครับ
ก็คือใช้วิธีการจ้างอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็จ้างหวานด้วย
แล้วคือรูปแบบก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับหว่านแล้วทีนี้ครับ
คือถ้าเปิดแต่ก่อนนี้เราดำนาเนี่ยครับเราต้องไถนาฮุดไถนาดะไถนาแปรต้องมีการตกกล้าต้องมีการดำนาก็
อืมใช่ ครับขั้นตอนเยอะ
กว่าที่เราจะดำนาเสร็จก็ใช้เวลาประมาณ2เดือน3เดือนครับ
ใช่ประมาณนั้นแหละครับ
ทุกวันนี้3วันหมดแล้วครับเวลาที่เหลือนี่ก็เล่นไลน์เล่น Facebook ทีนี้ครับแล้วก็พอได้ผลผลิตมาก็ด่ารัฐบาลทีนี้ครับนะฮะแล้วก็เป็นนักเลงเกรียนด่ารัฐบาลผ่านคีย์บอร์ดต่างๆทีนี้ครับ แต่ว่าตัวเองก็ ถ้าเผื่อสืบแต่ก่อนนี้คือเขาจะมีการดำนาดำนานี้คือนาดำนี้มันจะได้ผลมากกว่านาหวาน
ครับ
เนื่องจากว่าผลผลิตที่ได้มานี่เกือบ 100% เต็มนะครับ
ถือเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยแหละนะครับผลผลิตก็ออกมาดีด้วยครับ
แต่ว่าคนที่มาทำนาดำนี้น้อยมากครับ
โอ้ไม่มีแล้วครับเดี๋ยวนี้นะครับคือความอดทนของชาวนาชาวบ้านเราลดลงเยอะทีเดียว
น้อยมากเลย ครับแล้วก็เรียกร้องบอกว่าทำไมเศรษฐกิจไม่ดีเหมือนเกินไม่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ดูตัวเองว่าตัวเองขยันเหมือนเดิมไหมทีนี้ครับคือขี้เกียจกว่าเดิมแต่ว่าเรียกร้องอยากให้มีรายได้ดีเหมือนเดิมนี้ครับ
นะครับ อืม อืม
มันก็เลยเป็นสิ่งที่ย้อนแย้งกันเองครับ อันนี้ก็จมไปซื่อๆหรอกว่าก็บอกอธิบอกมานี่บ่เนาะผมเชื่อเด้นี่บอกมานี่บอกไปตามภาษาว่าผู้อื่นมาบอกให้ฟังก็บอกไปมันจักแม่นบ่แม่นก็แม่นก็บ่ฮู้นำเขาเด้นี่แต่บอกไปให้เพราะมันคือซื่อดอกว่าเขาก็จะแม่นบ่แม่นดอกเขาบอกมาก็บอกไปซื่อๆนะครับผมเดี๋ยวก็สิว่าโอ้ยแม่นแล้วเจ้าของมีเงินเดือนค่ามีบำนาญนะบอกผู้อื่นเขาว่ามีคือเจ้าได้หั่นนะฮะ
อืม อาบ่ว่าต่อ อืม
เรามาตกงานคือข่อยเบิ่งเด้อหั่นเบิ่งเด้อหั่น
อืม
นะครับ
สิมีความรู้สึกจั่งใด
ครับผม แต่ก็ว่าไปแล้วนะ ตัวเราเองนี่ก็มาจากดินเหมือนกันนะมาจากรากหญ้าเหมือนกันนะแต่ว่าการที่เรามีการวางแผนที่ดีวางแผนอนาคตตัวเองดีนะฮะมันซึ่งสามารถเอาตัวรอดได้นะครับ
อือฮึ
เพราะว่าการศึกษาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง mindset ความคิดใหม่แต่ว่าถ้าเผื่อเราโลกเปลี่ยนแต่ว่า mindset ไม่เปลี่ยนนะครับโอ้เป็นเรื่องที่ลำบากครับ
อืม ครับ
ถ้าเผื่อคนที่ทำงานแล้วนี่ครับต้องก็เปลี่ยน mindset ว่าเกษียณมาจะทำยังไงก็อย่าไปสร้างบ้านหลังใหม่ครับไปซื้อบ้านเลยครับบ้านที่คุณภาพดีราคาไม่แพงอย่างเช่นเจริญทรัพย์โครงการ2โมเดิร์น2นี่ครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นี่เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้าสามารถจอดรถได้ถึง2คันด้วยกันนะครับ แล้วก็ก่อสร้างด้วยบ้านคุณภาพอย่างแท้จริงลองคิดดูว่าบ้านเดียวชั้นเดียวแต่ว่าตอกเสาเข็มทุกหลังครับจะบ้าเลยนะครับบ้านเดียวชั้นเดียวตอกเสาเข็มนะครับขนาดบ้านผม3ชั้นยังไม่ตอกเสาเข็มเลยเหมือนกันครับ <laughs> วงกบประตูนี้ใช้ไม้แคนนะครับ และก็รวมไปถึงในส่วนของระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคาร มีคนบอกเคล็ดลับนะการกำจัดปลวกนี่ครับ
ครับ
ว่าต้องยากด้วยพี่น้องคาปลวกนี่ครับผมว่าต้องไปจ้างผู้ใดก็ได้ว่าท่าน
เฮ้เลยครับ
ให้เอาน้ำยาล้างจานซันไลต์ครับ
อืม
ผสมกับเกลือแซ่เกลือครับ แล้วก็ลาดเลยครับผมปลวกนี่โอ้ย้ตายเกลี้ยงเลยครับผม
โอ
แต่ว่าผมก็ว่ากล้าเห็นออกยันบาปว่าท่าน
เนี่ย
ว่าปลวกมันหลายๆมันจะพันชีวิตละขานไปท่านโอ้
เออเอา
ยันบาปว่าท่าน
ก็อย่างงั้นก็เอื้ออาทรกันต่อไป
ก็เลยปล่อยให้ปลวกกินบ้านไปว่าท่านเพราะว่ายันบาปว่าท่านแต่ว่าผู้ที่ต้องการฆ่าปลวกนี้ง่ายเด้อ
อืม
เอาน้ำยาซันไลต์น้ำยาล้างจานนี่ผสมกับเกลือแซ่เกลือไว้ครับแล้วโหดเลยครับ
อืม
ตายเกลี้ยงเลยครับผมนะครับตายเกลี้ยงเพิ่นว่าจังสันได้แล้วผมก็บอกไปตามภาษาเห็นข้อมูลมาหรอกว่า
อืม
แล้วก็จะมีระบบไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลังครับพื้นบ้านใช้แกรนิโต้ติดตั้งถังบำบัดใช้เหล็กบรสตราช้างสุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้างครับนี่ซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการน้ำมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศชุดซิงครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสับนะครับ ขนาดบ้านผมเองยังไม่มีขนาดนี้เลยนะ <laughs> เจริญทรัพย์จัดให้เบิดนะครับเหลือแต่ว่าจะจัดหาเมียให้พร้อมอีกว่าท่านถ้าเผื่อสนใจนะติดต่อหาคุณสุนันท์ครับโทรสอบถามเลยครับ 0856321118 หรือว่าโทรเข้าไปที่ออฟฟิศครับ 045-314-469 ไปดูเองก็ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำผราครับ
ครับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับอยากได้เครื่องกรองน้ำไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับแนะนำเครื่องกรองน้ำโคเวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดนะครับโคเวออกผลิตภัณฑ์สวยงามทีเดียวนะครับสะดวกสบายในการใช้งานน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิปกติอยู่ในเครื่องเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังสามารถกดดื่มได้ทันทีไม่ต้องเสียเวลากรอกน้ำเข้าตู้เย็นหรือว่าการน้ำร้อนนะครับโคเวมีให้เพียบพร้อมทีเดียวนะครับจำหน่ายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับท่านใดที่สนใจอยากได้เครื่องกรองน้ำโคเวไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณโทรศัพท์มาหาเราได้นะครับ 090 370 1013 แล้วก็ 081 790 8442 ครับ
ส่วนคนที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับก็ไปที่ทางด้านอิซูซุตังปากภาคอีสานวาริชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกนะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันพลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ครับเปลี่ยนภายนอกใหม่เปลี่ยนภายในใหม่ ถ้าเผื่อภาษานักเลงเราเรียกว่าเป็น Major Change เลยครับ แล้วก็ออกแบบโดยคนไทยเรานะ ตัวเครื่องยนต์ 3.0 นี่ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้า ตัว 1.9 ให้แรงม้า 150 แรงม้า มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ แล้วก็ทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะยกสูง ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross และก็เติมเต็ม All New Mu X ตัวใหม่ครับ เป็นรถ MPV ที่ดูภายนอกนี้สง่างามนะครับ ภายในนี้ฮารุฮาราประหนึ่งว่าเป็นรถ SUV ชั้นดีครับ เหมือนรถเก๋งซีดานเลยครับ ดูสิครับ นี่รถ MPV นะ ถ้าเผื่อภาษาชาวบ้านเรียกว่ารถกระบะติดล้อนี่ติดหลังคานี่ครับ แต่ทำได้ดูดีมากทีเดียว สวยงามขับแล้วก็ภาคภูมิใจนะ เหมือนคุณชลทิศนี่ครับคามิโอยังภูมิใจเลยครับ
อืม
ได้มาขับแบบนี้บ้ยสุดยอดของชีวิตนะ
โอ้ยสุดยอดแล้ว ครับ
โอ้ยมีแหงยาวนะครับนะครับคืองามแต่ๆนะครับผมว่าเดี๋ยวจะคันเด้ว่าท่านสิบ่ได้ครับในบ่เฮอว่าท่าน <laughs> นะครับ
อืม
ไปเลยครับไปทดลองขับดูครับคุณชลทิศครับทดสอบได้ที่อีซูซุตังปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเผื่อต้องการเปลี่ยนยางรถยนต์ล่ะครับ ไปไหนดีทีนี้ครับ
ครับต้องถาวรยางยนต์ล่ะครับ ถาวรยางยนต์นะครับดูแลมากกว่าสบายใจมากกว่านะครับทั้ง3สาขานะครับบริการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับยางรถยนต์เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับส่งไปได้เลยที่ถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขานะครับโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ045 255 222นะครับแล้วก็045 255 595ครับ
แต่ว่าถ้าเผื่อวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็ต้องใช้น้ำมันเหลืองตราต้นโพใช่ไหมครับ
ครับน้ำมันเหลืองตาลุนโพนะครับของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวทีเดียวนะครับหยอดใส่มือจะภาชนะทาขมับและจมูกแล้วคนจะโล่งทันทีนะครับหาซื้อเลยที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐร้านเรืองทวี5แยกวารินนะครับหรือโทรศัพท์สั่งซื้อมาที่เราผู้ไปจำหน่ายนะครับ045ขออภัยครับ0903701013และก็0817908442ครับ
ส่วน Easy เองก็เป็นสาร full synthetic นะครับ สามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่ 10 นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้น เครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำ เพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy นะครับสามารถเลือกเติมได้ทั้งรถใหม่ป้ายแดง หรือว่าจะเป็นรถมือสองรถที่ใช้น้ำมัน รถที่ใช้แก๊สใช้เบนซินหรือว่าดีเซล สามารถที่จะเลือกเติมได้ ทั้งถาวรยางยนต์ อุบลบีนานันตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบิน หรือว่าจะเป็นสอสักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมือง อุบลสวิตถนนคลังอาวุธนะครับ แล้วก็ ฝั่งวารินก็เรืองทวี5แยกวารินร้านสลักออโต้สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษ easy ใช้ง่ายสบายใจนะครับ
ครับ
หรือเวลาอีก2นาทีจะพูดข่าวอื่นก็คงจะไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าเวลาค่อนข้างจะจำกัดเหลือเรื่องราวของความสามารถในการแข่งขันนะครับ
คงไม่ทันแล้วครับ
ก็ฝากข่าวไปถึงทางด้านผู้ที่เป็น ประชาชนนะครับตอนนี้ก็เมื่อ2วันก่อนนี้เป็นไงครับเห็นว่ามีสมาชิกชมรมสมาคมสื่อมวลชนนี่ได้เสียชีวิตไปใครล่ะครับผม
ครับ อืม ครับใช่ครับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่รู้จักนะครับคุณสุภกิจตั้งสุวรรณนะครับหรือว่าดีเจอาชีส้มประโดนะครับ
ผู้ใดเนาะตอนนี้เนาะ วันอาชีเสียงรอนะบ่
ใช่ครับ
นั่นผู้เดียวกันเดียวบ่ล่ะ
ครับคนเดียวกันครับ
คนเดียวกันนะฮะ
ตอนนี้นะครับท่านได้จากพวกเราไปแล้วนะครับท่านใดที่
เพิ่นเป็นโรคหยังล่ะครับผม
ยังไม่ทราบรายละเอียดเหมือนกันนะครับ
แน่ จังไหนเป็นนายกสมาคมคือบ่ฮู้เรื่องตอนนี้
ทราบแต่ว่าป่วยนะครับทราบแต่ว่าป่วยครับผม
ก็มา ป่วยบ่สบายเพิ่นก็ป่วยมานานแล้วตัว
ใช่ครับ ท่านใดที่เคารพนับถือนะครับรู้จักนะครับไปส่งสการเพื่อนนะครับวันที่19วันเสาร์ที่ถึงนี้นะครับ19มิถุนายนนะครับที่วัดโนนหงทองนะครับคุณอาชีส้มประโดนะครับตอนนี้เสียชีวิตแล้วนะครับก็ฝากเชิญชวนนะครับแจ้งไปยังญาติสนิทมิตรสหายทุกท่านที่รู้จักนะครับไปร่วมเคารพศพกันนะครับเย็นวันนี้นะครับทางสมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานีนะครับก็จะเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมนะครับนะเป็นคืนสุดท้ายแล้วล่ะนะครับพรุ่งนี้ก็
ครับ ครับ คืนนี้ใช่ไหมครับ
ฌาปนกิจใช่ครับพรุ่งนี้ก็ฌาปนกิจศพแล้วนะครับทางประชาสัมพันธ์จังหวัด
ครับ
พี่ป้อมกมลพรคำหนึ่งก็จะไปร่วมด้วยงานนี้ครับ
ครับดูหน้าตาของท่านนิดหนึ่งนะครับกับผู้ที่วายชนแต่ก่อนนี้เราก็รู้จักในนามของอาชีเสียงหล่อ
ชีเสียงหล่อนะครับ
นะครับ ตอนหลังมานี่ท่านก็ขายซุปปาโดจากนครพนมก็เลยได้ฉายาใหม่เป็น
อือฮึ อาชีส้มประโด
อาชีส้มปาโดนะครับ
ครับ
เห็นว่าก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลนี่ก็เป็นระยะระยะอยู่นะครับ
อืมใช่ๆ
ก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีนะครับและก็เจอหน้าค่าเป็นคนสนุกสนานนะครับอายุเพียงแค่62ปีเองนะครับ
ครับสนุกสนานครับ 60 ครับ
ก็61ปีกับ6เดือน12วันก็ขอให้อาชีไปสู่ภพที่ดีงามนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ทางด้านสมาคมสื่อก็จะเป็น
เจ้าภาพสวดวันนี้ครับ
เลือกเจ้าภาพสวดอภิธรรมด้วยนะครับที่วัดไหนนะครับ
วัดโนนหงทองนะครับ
วัดนนทงทองก็
สี่แยกบายพาสนะครับสี่แยก
ทางไป จังหวัดศรีสะเกษทางไปจังหวัดอำเภอตะการพืชผล
ไม่ครับ ใช่ครับใกล้ๆสี่แยกไปตะการพืชผลนะครับ
ครับผม ก็คงไปร่วมงานกันนะครับ
ครับ
วันนี้รายการนพพรคุยข่าวภาคบ่ายก็คงจะต้องร่ำลากันเพียงแค่นี้นะครับผมนพพร พันธุ์เพ็งครับ
ชลธิศจันทร์สิงห์นะครับลาคุณฟังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Clean Radio เตรียมความพร้อมสู่อาเซียน